เฮ็ดมาโดนแล้วครับ
ผมก็อยากศึกษาคือกันแต่ปลา
พ่อเพิ่นเฮ็ดมา สามสิบกว่าปีแล้วครับ
อืม ปลาเข็งมันพอเฮ็ดได้เองอยู่แม่นบ่
ปลาเข็ง
ยากบ่
บ่บ่ยากหรอกครับ เพียงแต่เราต้องให้ฮอร์โมนมันนะครับ
อืม ฮอร์โมนฉีดอะเนาะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เราสั่งพันธุ์ปลามาห้าพันโตครับ มี ปลานิลปลาหมอปลาตะเพียน บิ๊กอุยครับ แล้วก็ ปลาทับทิมครับ มาลงใน บ่อของเรานะครับหนองกอยพัฒนาราษีไศล
มาก็ย้านมันตายหนมาอีก <laughs> เราบ่เราบ่อยากเสี่ยง
ครับ ส่งได้เบิดมื้อครับ เพียงแต่เรา
เจ้าของบ่อพันธุ์เพิ่นก็ใจดีครับเพิ่นก็ขนมาส่งนะครับ จากอำเภอไพรบึงนะครับก็หลายโลอยู่เนาะขนมาส่งฮอด หนองของเราเลยนะครับ
พ่อเพิ่นส่งหลายทางนะครับ เพิ่นส่งอุบลส่งลาวเพิ่นก็ส่ง อ่า
สำหรับปลานิลปลาหมอปลาตะเพียนนะครับเราก็มาลงบ่อเดียวกันได้เป็นปลากินพืช ส่วนปลาดุกบิ๊กอุยนะครับก็แยกบ่อกันไปนะเพราะเพิ่นเป็นปลากินเนื้อนะครับเนาะ บ่อนี้ก็เป็นบ่อแยกครับสำหรับปลากินเนื้อปลาดุกนะครับบิ๊กอุยนะครับ ก่อนสิปล่อยปลานะครับก็ต้องมาวางไว้ในพื้นที่นี่ก่อนครับวางไว้ในหนองก่อนจักสิบนาทีนะครับให้เพิ่นปรับสภาพปรับอากาศนะครับให้เขาก่อนสิปล่อยลงสู่คลองต่อไป ลูกๆหลานๆเรามาเล่นนำสวนหลายคนก็มาซอยกันปล่อยปลานำครับก็สนุกสนานครับเด็กน้อยได้เห็นบรรยากาศบ้านทุ่งบ้านสวนเนาะ
เก็บเสือกไว้นำเด้อ
นี่มีบ่
หลังจากวางไว้ในบ่อได้ประมาณสิบนาทีนะครับก็เริ่มทยอยปล่อยนะครับซอยกันแกะเชือกแกะยางออกแล้วก็
แก่เอา ย่างอะไรใส่เอ้ยกาแฟกาแฟเฮีย มาจากแก้วนี่
เทลงไปในคลองนะครับ ซึ่งมีความยาวประมาณเกือบร้อยเมตรนะครับคลองไส้ไก่ของเราแล้วก็มีความลึกประมาณเกือบสองเมตรนะครับก็เหมาะสำหรับเลี้ยง
มันนั่น ไหลมันออกมันนั่น
ปลากินพืชนะครับฝั่งนี้
ออกเองมัน
ก่อนที่เราสิปล่อยนะครับเราก็เอาขี้งัวมาลงได้ประมาณ สองสาม อาทิตย์นะครับ ให้เพิ่นปรับสภาพนะครับสร้างแพลงก์ตอนสร้างแหล่งอาหารให้กับ
ไปแล้วปลาหมอปลาหมอหมอหมอ หมอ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 
ปลากินพืชของเราเนาะ
หมอไปแล้วหมอ หมอคนไหน อ๋อ
ช่วงแรกเราก็จำเป็นต้องให้อาหารเม็ดครับอาหารประเภทเม็ดเสริมไปก่อนเนาะเพราะว่าปลาเพิ่นยังตัวน้อยนะครับปลาเป็นเม็ดเม็ดเล็กสุดนะครับ เป็นอาหารประเภทของ อาหารปลาดุกนะครับ ซึ่งมีโปรตีนสูงนะครับ เอามาให้บำรุงกับพวกปลากินพืชก่อนปลานิลปลาตะเพียนปลาหมอนะครับปลาทับทิมนะครับ
แกะยากมากเลยนะ
ดึงดึงตัว ดึง จับยืดดึง
แขน
บ่แม่นางดึง เออ เห็นบ่ มาทำอะไรกันคะ มาทำอะไรกัน มาลดผักเหรออ้อยล้างหน้าเหรอร้อนร้อน ลูบเข้าไป
อ่ะล้างหน้าหน่อย คือบอกเออ
มาเป็นชาวสวนเหรอ ลินมาเป็นชาวสวนเหรอมารดน้ำต้นไม้เหรอ ว้าย
สดชื่น มามา
หลังจากปล่อยปลาจำนวน ห้าพัน ตัวนะครับในบ่อเสร็จแล้วนะครับลูกๆหลานๆกับพากันมา
เอาห่มเร็วฮ้อน อ๋อขับมาก่อนมันฮ้อน
รดน้ำต้นไม้นะครับรดผักรดสวนต้นมะพร้าว มะม่วงของเฮาเนาะ
อืมพี่ตาต้าไม่ไหวแล้วนะ
พิซซ่าร้อนแล้ว
พี่ตาต้านั่งแล้ว
อ๋อ มันร้อนนะลูก พูดไปอยู่ในหันก็ได้เนี่ย
เดี๋ยวผิวเสีย เอาผ้าดำมาปู นั่น
เอามาช่วยหน่อยช่วยหน่อยรดน้ำช่วยหน่อย
ว้าย มันน้ำต้นไม้บอกว่า มันห่อนอยู่ผ้าน้องกับห่มอ้อ ตะตะ เดี๋ยวไปนั่งตากแดดมันห่อน
มันร้อน เอาอ่อนโอ้ยเอาของเล่นเขามาเล่นในห้อง
<laughs> เก็บเลยเร็ว
โอ้ย เล่นอยู่เล่นในห้องลูกมันร้อน
เนี่ยมาเล่นห้อมกล้วยนี่ก็ได้มันห่ม ไปเล่นตากแดดจังเลย
มันร้อนลูกมันร้อนมาพี่เก็บเอามา เก็บซอยลูกนี่
เก็บเก็บช่วยน้องหน่อยตาตา
ป้าเก็บซอยน้องนั่นละ
นั่งตากแดด เก็บของแล้วเก็บของซอยกันแล้ว
ใส่หมวกที่ล่ะใส่หมวก เออเก็บซอยน้องแล้วล่ะ
เนี่ย ไปหาเทเล่นในห้องมันมันห่อน
เก็บซอยน้องแล้วเร็ว
เดี๋ยว เดี๋ยวตอนเย็นก็มาเล่นได้
ใส่ใส่เออ
เก็บเก็บเร็วๆมันห่อน ตาตาเก็บ ตั้งผลหดต้นไม้อยู่
เขาเล่นน้ำเดียว
ดินรดน้ำต้นไม้แล้วเอาเอาเอาลงแล้วลงแล้ว ขี่ลงไปหยัง
หลังคาของเรา
หึ เฮ็ดหยัง หนูเฮ็ดหยัง
ลาจีน
ล้างตีน
นั่งที่ดิน เพื่อนนั่งที่ดิน
พอแล้วมันจะเข่ารองเท้า
เขาแล้ว
เข่ารองเท้าดิ
เทออกเบิ่งเทรองเท้าออกเบิ่งลูกแกเทรองเท้าออกเบิ่งมีแต่น้ำนี่น่ะ
เฮ็ดหยัง ทำอะไร มันจะเปียก มันจะเปียก
มามามาเต็มแล้วแม่ไปรดน้ำก่อน เต็มแล้วขอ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 
อ๋อเข้ามาเร็วมันฮ้อน
ก็เป็นบรรยากาศวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ กับครอบครัวเราเนาะวันหยุดเราก็มีโอกาสได้มาดูแลสวนมาเบิ่งสวนนะครับ เตรียมแผนไว้ก่อนที่เกษียณก่อนสิลาออกนะครับก็วางแผนกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ